สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LIS CMU นะคะ วันนี้มาอยู่กับเรานะคะเจกับพอเองค่ะ เราเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 นะคะ ของคณะมนุษยศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเรียนอยู่สาขาสารสนเทศศึกษานั่นเองค่ะ คลิปนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับภาควิชาของเรานะคะ แล้วก็สาขาวิชาของเราเองว่าสาขาสารสนเทศศึกษาเนี่ยเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วก็มีการเรียนแบบไหนบ้าง มีหลักสูตรอะไรบ้างนะคะ
ก่อนที่เราจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าเด็กสารสนเทศเนี่ยเขาเรียนอะไรเรียนแบบไหน มีวิธีการเรียนการสอนแบบไหนนะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าสารสนเทศศึกษาความจริงแล้วนะคะ มันคืออะไร เราจะอธิบายให้ฟังง่ายๆเลยนะคะ ก็คือสาขาของเราเนี่ยเป็นศาสตร์ที่เรียนเกี่ยวกับบรรณารักษ์และสารสนเทศ ซึ่งการเรียนเกี่ยวกับบรรณารักษ์เนี่ยทุกคนก็อาจจะเข้าใจว่าแบบมันล้าสมัยหรือเปล่า มันเป็นแบบสิ่งที่เก่าๆหรือเปล่านะคะ แต่ความจริงเนี่ยมันไม่ใช่นะคะ คือนอกจากที่เราจะเรียนเกี่ยวกับแคตตาล็อกหนังสือหรือว่าจัดหมวดหมู่หนังสือเนี่ยเราก็มีเรียนเกี่ยวกับงานบริการในด้านต่างๆนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับการศึกษาผู้ใช้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ดูความต้องการของผู้ใช้นั่นเอง มีการเรียนการสอนนะคะ เกี่ยวกับการตลาดต่างๆนะคะ เพื่อที่จะเอาการตลาดเนี่ยไปวางแผนในงานนะ แล้วก็มีการเรียนเกี่ยวกับวิเคราะห์เนื้อหาต่างๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของศาสตร์สารสนเทศเนี่ยที่เรียนควบคู่กับบรรณารักษ์นะคะ เราก็จะมีเรียนเกี่ยวกับเขียนโค้ดนะคะ สร้างโปรแกรมสร้างฐานข้อมูลนะคะ เพื่อที่จะจัดเก็บข้อมูลขนาดใหญ่นะคะ หรือที่เราเรียกว่า Big Data นั่นเอง นอกจากนี้นะคะก็มีการเรียนการสอนนะคะ เกี่ยวกับการสร้างแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ การเรียนการสอนของสาขาวิชาเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การเรียนแค่บรรณารักษ์แต่มันก็ยังครอบคลุมนะคะ ไปถึงสารสนเทศต่างๆที่สำคัญ เราก็ขอเกริ่นเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าชีวิตในการเรียนของเด็กสารสนเทศ หรือที่เรียกง่ายๆว่าเด็ก IS เนี่ยเขาเรียนกันแบบไหน เรียนยังไง ไปดูกันเลยค่ะทุกคน ค่ะนี่ก็อยู่กับน้องนะคะ น้องปีหนึ่งกำลังทำงานอยู่นะคะซึ่งน้องพิมพ์ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้น้องกำลังทำอะไรอยู่เอ่ย ช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ก็กำลังเขียนโค้ดนะคะ อาจารย์สั่งให้ทำเราเนี่ยทำเว็บของเราขึ้นมาเขียนแสดงเกรดของเราขึ้นมา
ค่ะ อ๋อ แสดงเกียรติของเราขึ้นมา อันนี้ก็คือแบบเรียนพื้นฐานเลยใช่ไหมง่ายไหม
ก็ยากอยู่ค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยเก่งเรื่องโค้ดเท่าไหร่
อ๋อ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์แล้วนะคะ ที่สอนน้องๆปีหนึ่งอยู่ชื่ออาจารย์กิตินะคะตอนนี้น้องๆกำลังเรียนวิชาอะไรกันอยู่คะ
ตอนนี้น้องๆปีหนึ่งกำลังเรียนวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับงานสารสนเทศครับ
อ๋อแล้วมันเป็นตัวที่แบบว่าสำคัญยังไงคะแบบเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง
เป็นตัวที่ปูพื้นฐานให้น้องๆปีหนึ่งของเราเนี่ยมีความรู้เรื่องเทคโนโลยีเพื่อไปต่อยอดในปี 2 ปี 3 ครับเนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีพื้นฐาน ด้านเว็บ ด้านโปรแกรมออกแบบต่างๆนะครับ ด้านการเขียน programming ซึ่งเป็นพื้นฐานมากๆครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ดอกมะลิ ดอกจันกระเพาะ ดอกปาริชาติ ดอกเตยทะเล ดอกตีนเป็ด ดอกพยอม ดอกสร้อยคำ
ด้านน้ำพริกหนุ่มใช่ไหมเราก็เอา ผักไปย่างก่อนแล้วค่อยไปตำ
ค่ะเมื่อกี้นะคะเราไปนั่งเรียนกับน้องปี 2มานะคะ ก็คือตัวที่น้องเรียนเนี่ยเหมือนเป็นตัววิเคราะห์ข้อมูลแบบจัดหมวดหมู่ข้อมูลนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกการค้นหา keyword หรือว่าคำศัพท์สำคัญนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องพักนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์อาจารย์นะคะ อาจารย์ที่สอนวิชาเมื่อกี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจักรพร
สวัสดีหนูขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะหนูอยากรู้ว่าแบบวิชาที่อาจารย์สอนเมื่อกี้มันคือวิชาอะไรเหรอคะ
ก็คือวิชา 009234 นะคะ ก็คือการวิเคราะห์เนื้อหาสารสนเทศ เป็นวิชาที่เราพัฒนาขึ้นมาใหม่นะคะ ของหลักสูตรใหม่ของเด็ก 61 เนาะเป็นวิชาที่เด็กสารสนเทศจะเป็นวิชาเบื้องต้นที่สอนให้เด็กสารสนเทศรู้จักการวิเคราะห์สารสนเทศในแง่มุมต่างๆ จะมีการวิเคราะห์ในเชิงของเนื้อหาทั้งลักษณะทางกายภาพ แต่ก็ต้องจัดหมวดหมู่จัดกลุ่มเป็น อันนี้คือเป็นพื้นฐานเนาะ
อาจารย์แบบคิดว่าแบบวิชานี้มันแบบสำคัญกับน้องๆแบบมากน้อยขนาดไหนคะ
ก็เป็นวิชาที่สำคัญเนาะเพราะว่าสารสนเทศนะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นสารสนเทศ เพราะฉะนั้นไม่ว่าสารสนเทศจะอยู่ในรูปแบบไหน เราต้องรู้จักมันเข้าใจมันแล้วก็วิเคราะห์มันให้เป็นก็เอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์เนาะซึ่งถ้าเด็กเอาไปใช้ได้ มันก็จะใช้ได้กับอีกหลายวิชาเลย ไม่ว่าจะเป็นวิชาการจัดหมวดหมู่เนาะวิชาการทำรายการนะคะ หรือว่าจะไปทำคอนเทนต์ นะคะ อันนี้มันก็จะเป็นประโยชน์
จะพาไปดู น้องๆปี 3 นะคะ ซึ่งวิชาที่น้องๆกำลังจะเรียนอยู่นะคะ ก็คือวิชา Programming 2 นั่นเองค่ะ ตัว Programming 2 นะคะ จะเป็นตัวเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม ซึ่งเราอยู่ปี 4 เราก็ไม่เคยเรียนมาก่อน ซึ่งน้องอ่ะเขาก็เรียนเป็นหลักสูตรใหม่นะ ถ้าเป็นหลักสูตรเก่าของเราเนี่ยเราเรียนอยู่ IM อ่ะก็จะไม่เรียนตัว programming อะไรประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าน้องๆเนี่ยเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างแล้วไปเลย
ในนี้ก็จะมี body ซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็น HTML แต่เราสามารถเขียนแทรกส่วนนี้นะคะที่ระบายก็คือเป็นคำสั่ง PHP
ค่ะนี่คืออาจารย์หยกนะคะ ที่สอน programming ให้กับน้องๆปี 3นะคะ
Programming 1 ค่ะ
โปรแกรมตัววิชานี้คือวิชาเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
ก็จะสอนการเขียนโปรแกรมนะคะ ตัวโปรแกรมที่เลือกสอนก็จะเป็น PHP ค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ก็จะ
ค่ะ
สอนเขียน flowchart ก่อน แล้วก็ pseudocode ด้วยนี้เด็กๆอาจจะต้องไปทำเว็บไซต์นะคะ หรือฐานข้อมูลในการทำงานจริงๆ ทางด้านห้องสมุดหรือว่า ศูนย์เอกสารทั้งหลายแหล่เงี้ยค่ะ ก็เลยจะต้องสามารถเขียนโปรแกรมได้ระดับ advance มากขึ้นนะ เพราะว่าอันนี้พอหลักสูตรใหม่ที่บังคับเรียนทุกทีก็จะแบบให้เรียนบางคนที่สนใจเรียนไอทีอะไรเงี้ยค่ะ
แต่นี่เป็นแค่ครึ่งครึ่งชั้นปีนะคะ
อ๋อ
ค่ะก็มีสอง sec อันนี้เป็น sec 2ค่ะ sec 1อาจารย์คณิตสอน
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ อันนี้ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อใหม่ค่ะ
อยู่ปีอะไรคะ
ปี 3ค่ะ
Programming เรียนเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
ก็จะเรียนเกี่ยวกับการเขียนเว็บการออกแบบพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยค่ะด้วยการเขียนโปรแกรมเนี่ยค่ะสร้างออกมาเป็นเว็บไซต์
ก็แบบหลักสูตรใหม่นี้มันดีกว่าหลักสูตรที่พี่ได้เรียนมันดีกว่ายังไงเอ่ย
ตัวคิดว่าหลักสูตรใหม่เนี่ย ได้เรียนแบบครอบคลุมทุกทั้งสองสาขาวิชาทั้งแบบเกี่ยวกับการเรียนบรรณารักษ์แล้วก็สารสนเทศอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นหลักสูตรเก่าคือเราต้องเลือกแค่หนึ่งอย่าง ซึ่งคิดว่าถ้าเราเลือกแค่หนึ่งอย่างก็จะได้เรียนรู้แค่ด้านนั้นด้านเดียว แต่หลักสูตรใหม่คือได้เรียนทั้งสองอย่างก็พัฒนาไปควบคู่ได้ดีค่ะ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
น้องน้องใหม่นะคะ อยู่ปี 3ไม่เรียนหลักสูตรใหม่แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้องนะคะว่าน้องเนี่ยชอบวิชาไหนในหลักสูตรใหม่บ้างน้อง
ในหลักสูตรใหม่ก็จะชอบวิชาตัว 107 ที่เคยเรียนตอนปี 1นะครับ เพราะว่าได้เรียนเกี่ยวกับ สารสนเทศ แล้วก็อาจารย์ก็จะแบบสอดแทรกภาษาอังกฤษเข้าให้ด้วย เพื่อแบบว่าให้เราคุ้นชินกับการเรียนภาษาอังกฤษ อาจจะมีงานเยอะนิดนึง แต่ก็ อาจารย์ค่อนข้าง friendly แล้วก็ใส่ใจนักศึกษาครับผม
ตอนนี้ 4 ทุ่ม 10 นาทีนะคะ เรากำลังนั่งทำงาน อะไร
งานวิชาศาสตร์ดิจิทัล
ใช่แล้วค่ะ เรากำลัง call กับเพื่อนอยู่นะคะ เพื่อนของเราชื่อน้ำฝนค่ะ สวัสดีค่ะ
จะอธิบายวิชานี้ให้ฟังนะคะ ก็คือวิชานี้นะ มันจะต้อง ไปเลือกหัวข้อมาก่อนว่าจะทำหัวข้ออะไร และหลังจากนั้นก็มาแตกโครงสร้างนะคะ ว่าหัวข้อของตัวเองเนี่ยมันมีโครงสร้างอะไรบ้าง ซึ่งของเรานะทำเรื่องวาทกรรมทางการเมืองในยุคปฏิรูปการเมือง เอ้ยไม่ใช่ ในยุคปฏิรูปประชาธิปไตย ซึ่งเราก็แตกโครงสร้างออกมานะคะ ว่ามันมียุคย่อยๆทั้งหมด 3 ยุค แล้วก็ใช้โครงสร้างด้านเนื้อหาอะไรบ้าง เพื่อที่จะเอามาอธิบายว่าวาทกรรมนี้มีโครงสร้างทางเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรประมาณนี้ และของเพื่อนนะคะ น้ำฝนน้ำฝนทำหัวข้ออะไร
นี่ทำเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์การเมืองไทย ตอนนี้กำลัง เตรียมสไลด์ไว้ present พรุ่งนี้
ใช่จ้าในขณะที่เพื่อนเตรียมสไลด์นะคะ เรายังทำเนื้อหาอยู่เลยค่ะ
อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ อาจารย์สอนวิชาอะไรคะ
Mobile app ครับ
เว็บเกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์
แอปพลิเคชันบนมือถือครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ไปบ้างคะมี
อะไรครับเนี่ยถ่ายคอนเทนต์เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมก็ เหนื่อยครับผมยากครับ
ยากเหรอคะ
ประมาณนี้ครับ
มันอันนี้มันคือโปรแกรมอะไรอ่ะ
คืออันนี้เป็นโปรแกรม Android Studio เอาไว้เป็นแบบสร้าง เกี่ยวกับ mobile application อย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นแค่แบบลองทดลองเฉย
อ๋อแล้วของมีนอันนี้เขาสอนถึงไหนแล้วอะ
อันนี้เขาสอนใส่ชื่อแล้วก็เพิ่มสีเพิ่มฟอนต์ครับเปลี่ยนฟอนต์ได้ก็ลองฝึกๆไปก็ได้เองครับ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ในการเรียนปี 4 นะคะ ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะไปเรียนเอกเลือกกันบ้างนะคะ ซึ่งมันเป็นหลักสูตรบังคับนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยจะต้องเลือกเอกเลือกของ major นะคะ ทั้งหมด 5 ตัว อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เราก็เลือกเรียนเป็นตัวมนุษยศาสตร์ดิจิทัลนะคะ เพื่อนๆก็เลือกเป็น mobile application กัน
ค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะของปี 4 major เรานะคะ ก็คือการทำวิจัยนั่นเองค่ะทุกคน ก็คืออย่างตัว vlog ที่ทุกคนกำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นงานวิจัยของเราเหมือนกันค่ะ ซึ่งเรากำลังทำนะคะในหัวข้อการประชาสัมพันธ์หลักสูตรปริญญาตรีของ major เรานั่นเองค่ะตอนนี้นะคะที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ในคลิปนะคะ เราก็กำลังนั่งคุยงานนะคะ กับอาจารย์ advisor ของเรานะคะ เกี่ยวกับทิศทางนะคะในการทำวิจัยของเรานะคะ ว่าควรทำแบบไหนนะคะ อะไรที่ขาดอะไรที่ควรเติมค่ะ แล้วก็เสนอไอเดียไปให้อาจารย์นั่นเองค่ะ
ค่ะจบไปแล้วนะคะกับคลิปสารสนเทศศึกษาคืออะไรนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย